สวัสดีครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ ตลาด เทิดไทยโคราชครับ หายดีแล้ววะครับ
ปวด
วันนี้มาหาหมอเดี๋ยวก็หายแล้ววันนี้
แม่นนี่ สวัสดีครับ
ไปท่าเพื่อน ไปท่าเพื่อนเสียเขาเปลี่ยนบ่ แต่ว่าอันนี้ สลัดเก็ต
หลายรอบแล้ว
แต่แต่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตีบอลเป็นบอล
นั่นแกหน
ฮอดโดนแล้ววะครับ
บ่ได้ไปตีบอลตีบอลสำนักบ่ได้เป็นหยังตีบอลน่ะ
เห็นว่าใครสิ
ใช่หัวใจบ่ไหว
ใครสิ
ตั้งท่าแต่ว่าเราเจขึ้นไปไป
นี่ใครแน่ขึ้นเนี่ย
แม่ยังเมื่อวานก็ตั้งท่าอย่างดีได้แม่ปองเมื่อวานเนี่ย
กำลังจะไปอาบน้ำ
เมื่อวานผมเลิกบ่ายสองเมื่อวานเนี่ยนะ หลังจากเกิดเหตุแล้วก็
ไปอาบน้ำ
หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็เขาเจ้าให้เลิกเลย
แม่ไม่ต้องยืด
ให้เลิกบ่ายสอง
คิดแล้วนะว่าได้เล่นดอก
บ่ยืดบ่ยืด
ก็เลยเบิ่ง
บอมันเป็นไว้อะไรผมไงครับก็เลย
ได้แต่มัน
ที่แรกผม มันบอกเกี่ยวกันนะมันอยู่ข้างนอก
มอไซค์แห่ง
ที่เนี่ยคิดไป มันแบบแบอะไรนะครับเนาะเลยได้หยุด
ไม่เด็ดไปก็บ่มีความสุขดอก
แม่นครับ
เนาะนี่ก็ยังขับรถมายังปวดเลย
แต่ยืนโดนนี่ก็ปวด เที่ยวยืนเที่ยวนั่ง
พอหักแม่หักมา หลายครับมันนี้ครับ หลังจากมาว่านบริเวณครับ
ครับ
ก็เลยพากันมาเมื่อนี้ครับ
ปีเตอร์เราไปปีเตอร์เราจ้ะ
น้องจีนยาจ้าป่ะ ยาจ้าที่ ไอ้เมื่อนั้นที่มันเห็นซื้ออยู่ในมาไล่นะว่า ยาจ๋ายาจ๋าตัวนั้นที่มาไล่ตัวนั้นนะ
ว่าได้คลิปนึงไม่อยากได้ดอก
หนูก็เอาเลย
เรียนลูก
ใจว่าเอาเลย
เรียนลูกตึก
เมื่อวานเนี่ยอยู่อยู่ในห้องเรียนเมื่อวานเนี่ยนั่งอยู่กับอีเองสิล่ะ บ้านโดนได้ยินเสียงว่าขวางยางมากวนนะนะประตูตุ้งตังตุ้งตังตุ้งตัง นี่ยังคือประสบกวนในเทือแท้จังเลย
อยู่ข้างล่าง
ที่ลุกขึ้นวินหัว ไม่ยังว่าจะดอก
คือกันเบิดแล้วเนาะ
จากปวดเอวยุบยางบ่ค่อยได้ลุกตึกสามสันเนาะยังไว้เนาะ
ผมอยู่ใต้ดินผมนะ
แมงแมงบอก
มันเขย่าน่ะแล่นขึ้นบันได
ยังเมียเนาะยังไปขึ้นลิฟต์
แล่นขึ้นมาบันไดน่ะ พิงไปทางซ้ายทางขวานะครับแล่นบ่ตรงไหมครับแล่นตอนแล่นขึ้นนะ
เป็นที่เด้ มันเป็นที่เล่นหนึ่ง สองหนึ่งสั้นมันวะ
แบบว่าเวลาเขาแล่นขึ้นไปมันจะเป็นจังซี่ไหมครับ
หนึ่งสองหนึ่งสั้นเดี๋ยว
มันจะเซ่ไปจังซี่ไหม
วินวินเลยขนาดนั่งอยู่เก้าอี้ยังแบบ
แม่นอยู่ใต้ดิน
อันละครึ่งสั้นไม่แรงว่าประมาณยี่สิบอันอ่ะ
อยู่ใต้ดินอยู่คลองเตย ห้าชั้น
ประมาณยี่สิบ
เลิกลงไปในใต้ดินนะ
แม่ยี่สิบพักอ่ะ
อ่า
ใต้ดินสิบ่สั่นแฮง
มันปวดเขาวังหอดใจพุ้งเราเนี่ย
มันวืด วืดเป็นเป็น normal ไหม
ตอนแรกกูปวดมาอย่างเลย
เขาก็เลยบอกว่าแผ่นดินไหวให้ขึ้นด่วนเลย
พอลงรถได้เขาคือปวดหัวเขาวะ
อันนี้ก็ก็สิฮู้ว่าแผ่นดินไหวคือ
แล่นขึ้นมานั่น มันเหมือนมันเหมือนแบบโดนแหมพอซัวเขาจะฮอดมันไปจังซี่แหม
มันเริ่ม
มันเซ่แหมครับมันจับทิศทางบ่ได้แหม
มันเริ่มโยกแฮงก็ก็สิคิดว่าเป็นแผ่นดินไหวอะแรกแรก แรกๆมันเหมือนมีคนมาเขย่าประตูซื้อ
อ๋อ
ค่อยๆ
คุณลงคอนโดนุ่งผาเนี่ยกำลังเปิดอยู่ในเซ็นทรัล
ต่างโดนเตือนมาเด้ กึกกัก กึกกัก
ไปเป็นลูก
กึกกัก ก็เลยว่า ก็เลยเสยนะแรกๆก็เลยเสย พอหลังๆมามันเริ่มเว้ยมันเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นเว้ยสนอก
แม่นครับ มันไอ้เขย่าโดนนะครับ
เออมันเริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้น
เคนเคนก่อสร้างอยู่สิครับเคนก่อสร้างน่ะหม้องหม้องเขาโยนน่ะจั่งซี้เขย่าจั่งซี้เลย
ก็เลย
ลูกลูกตุ้มมันน่ะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเลยเห็นชัดเลย
ผมก็เลยถ่าย ก็เลยถ่ายคลิปเลยว่าเอ้ยแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวก็เลยฝ่าวยางออกไปข้างนอก
อ๋อ
จักลูกผู้ใดน่ะผู้อยู่เรียนกับจักลูกผู้ใดอุ้มลงเบิด
อาคารแม่นบ่มันเขย่า
เออ
นาทีระทึกเลยแม่นบ่ครับ
จักลูกไผเป็นลูกไผแล้วหอบลงมาเบิด
อืม
ข้างนอกแห้งครับ ออกมาข้างนอกเกือบตายแดด
จนเรื่องมาเจ้าของจนเรื่องมาเจ้าของปวดเอว
หายเลยหายทันทีเลย
เปล่าไร ย่างดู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 ลงมาเนาะ
ครับตอนนี้ก็รอ อีหล่าอยู่ครับรอลูกสาวครับ ลูกสาวจักหน่อยก็มาแล้วครับ
ดีค่ะแม่
อ๋อครับ
อดใจไม่ไหวแล้วมันเนี่ย
มื้อหลังจากมื้อวานเด้ครับ
ไม่ได้อยู่นะสูงๆไม่เป็นปัญหาแบบปวดขา
ชดเชยเมื่อวานเนาะ
แผ่นดินเอาไว้แต่ว่ากูนี่บ่ไหว
<laughs>
เดี๋ยวคลิปนั้นเขาเสียต้นเกิดวิ่งดีเลย
เสียว่าเราคนมึง
เรียว
คันคันคันเขาว่าได้ตั้งใจไทยเนาะคันเรียนออกจากห้องแบบตอนเห็นคนออกจากห้องเบิดเลย
อ้ากี้
กี้กับกี้อะไรอย่างงี้เป็นแต่เบิ้งก็ดีอันนี้เรียนมาแล้วเขาเห็นโทรศัพท์
ครับ
ถ้าเป็นบีมี
มาฮอด
แม่นมีสติไทยน่ะ
สั้นประมาณสั้นหกนี่สั้นหกเราค่อยค่อยเริ่มไทย ตอนที่เปิดออกจากห้องมา
ได้ยินเสียงหอบแห้ง
ถ้าเป็นบีมีสติไทยอ่ะ ไทยไปจอยไปจอยไปนะ
ไทยยังคนนึงตกใจตายอยู่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ลงคลิปแล้วตัวคุณยางมาลื่นๆอ่ะตอนนี้สองล้านเก้าเนาะ
ปันปันพี่โจร
แบบ
อันอันนี้บอกได้การเรียนละหกแสนกับว่าเอาสั้นหยิบได้โทรศัพท์ยากเขียวเลย วิธียูทูบเบอร์
กระดิ่งห้องกี้ กี้กี้คือคนกำลังมาไปเนี่ยคือแบบเป็นแบบวุ่นวายอ่ะมากอ่ะ รถเด้อรถเด้อมีแต่คนลงมาจากตึก คนไหลเรื่อยๆ
ที่ทำงานบอกให้กลับบ้านได้แต่บ่ายสองบ่กล้าบ่กล้ากลับเพราะว่า
สาม
เจ้าของอยู่ชั้นหกเว้ย
ที่ท่านว่ามัน สามสิบสอง ถ้ามีคนอยู่น่ะสามสิบสอง
หรือเขาจะลงลิฟต์เบิด
ลงบันได ลงบันไดก็มีลงลิฟต์ก็มียายนึงลงลิฟต์นี่
ส่วนมากเขาไม่ให้ลงบ่แม่นบ่ครับ เขาบ่ให้ลงเรียบครับ
คนตื่นแล้วก็ไปกดทุกสั้นนะ
แม่นเพราะว่าคนกดไว้ทุกสั้นแม่น
จอดสั้นจอดสั้นจอด
คน คนมันกดไว้ทุกสั้นไงแต่ว่าเขาบ่ให้ลงเรียบ
เราตกขมาแล้วว่าหนูก็ตกใจพี่อยู่สั้น
เดี๋ยวเราก็มา
หนูก็เลยหนูตกใจมากจนหนูวิ่งไปขึ้นลิฟต์ใช่ป่ะน่ะพอหนูขึ้นลิฟต์แล้วอ้าวลิฟต์มันจอดทุกชั้นเลยใช่ป่ะน่ะเป็นคนใต้ ใส่ชุดนอน ใส่ชุดนอนเป็นชุดกระโปรงเลยลงมามียังใส่เป็นเสื้อกางเกงเด้
เขาไปเจ็บพลังใจจะส่งให้ลงมา
เมน บุพักกันใส่ยกสูงบุพักกันอีหยังเดี๋ยวเรียนลงมานี่ก็บ่ได้ใส่ยกสูงกันกันตุ่ม เรียนเลย
มันก็เป็นเวลา
แต่ว่าหมูนั่นหมูเจ๊กหมูจีนเขาบ่ได้ตุ่มแล้วเขาก็เรียนตัวเดยตัวเดยตัวเดยลงมาเดี๋ยว
ที่นี่ว่าหูเมียเลยแม่ลุงเนี่ยเป็นคนสูง
อ๋อมันอยู่สูงเนาะมันกับโปเปโปเปโปเปมันก็ก็เลยตื่นมาเอาก็แบบ
เดี๋ยวว่า
ตื่นมาแล้วมันหลับไปรอบสอง
รถมาหอดพี่มันจะมาตกเนี่ย
เอาได้ไหนมามา เอาเนี่ยไปขี่ม้าอย่าเจ็บเก่าล่ะ
คือบ่เอิ้นพ่อพ่อใหญ่มานำแหน่ครับ
บ่มาจ้าบ่มา
บ่แม่นบ่แม่นไปหาเพิ่นบ่
โอ้ยบ่ฮับจะไหนมือว่านกับมากินเขาอยู่นี่ไปเบิ่งสาวหน่อยมือว่าน โยกเยกโยกเยก
มาไล่เพิ่นปิดจักทุ่มมาไล่ครับ
บ่ฮู้เด้เฮาบ่ฮู้ สาวของ
นี่บอสมาแล้วครับ บอสโจมาแล้ว
โอ้โห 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 พูดเด้อพูดเด้อ
ใช่ไหมครับ
เออเออ เคยอยู่ไกลเด้อเข้ามาเนี่ย จะไปอมสิบบาท
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ คลิปหน้าพอกันใหม่ครับ